สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 นะคะ คลิปนี้เราคงอยู่ในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนนะคะ แต่เราจะมาสนใจกันในอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็คือเรื่องของการแผ่รังสีความร้อนค่ะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าการแผ่รังสีบ้างไหมคะ นักเรียนพอจะทราบหรือเปล่าคะว่าการแผ่รังสีคืออะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ การถ่ายโอนความร้อนในรูปแบบของการนำความร้อนหรือว่าการพาความร้อนต่างก็ต้องการตัวกลางในการถ่ายโอนความร้อนนะคะนักเรียนคะ แต่สำหรับการแผ่รังสีความร้อนแล้วนั้น ตัวกลางไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะคะนักเรียน เพราะการแผ่รังสีคือการโอนความร้อนโดยไม่อาศัยตัวกลางค่ะ ตัวอย่างการถ่ายโอนความร้อนในลักษณะการแผ่รังสีนั้นนะคะ เราสามารถพบเห็นได้ทุกวันเลยค่ะนักเรียนคะ จากการเคลื่อนที่ของความร้อนจากดวงอาทิตย์มายังโลกของเรานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าดวงอาทิตย์จะอยู่ไกลจากโลกมากนะคะ แต่ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็ยังสามารถถ่ายโอนมายังโลก เพื่อทำให้ทุกชีวิตบนโลกสามารถดำรงอยู่ได้นะคะนักเรียนคะ ทั้งนี้ก็เป็นผลมาจากการแผ่รังสีนั่นเองค่ะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ได้ค้นพบว่าในธรรมชาติเนี่ยมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่นะคะนักเรียนคะ และดวงอาทิตย์ก็เป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประเภทหนึ่งเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแสงที่ดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกจึงอยู่ในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั้นสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะคะนักเรียน ดังนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงสามารถเดินทางจากดวงอาทิตย์ผ่านอวกาศซึ่งเป็นสุญญากาศมายังโลกของเราได้นั่นเองค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ เราจะมาสรุปกันในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนนะคะ การนำความร้อนและการพาความร้อนต่างก็ต้องการตัวกลางในการช่วยการถ่ายโอนความร้อนค่ะ แต่สำหรับการแผ่รังสีนั้นตัวกลางไม่จำเป็นนะคะนักเรียนคะ เพราะว่าการแผ่รังสีก็คือการถ่ายโอนความร้อนโดยไม่อาศัยตัวกลางนั่นเองค่ะ คาบเรียนของเราในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้นนักเรียนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดต้องการรับชมคลิปย้อนหลังก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim นะคะสำหรับวันนี้ครูบุ๋มต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ